มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับในเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็คงจะต้องเกริ่นนำก่อนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจที่จะเป็นประเด็นร้อนก็คือเรื่องราวของครม.เคาะแล้วนะครับจะมีการนัดประชุม รัฐสภานะครับ รัฐสภาในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ครับคาดว่าจะมีการเลื่อนการประชุมออกไปนะครับปกติแล้วนี่เขาจะมีการประชุมครม.ในราววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมอาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปเป็นประชุมวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็จะให้มีการประชุมสมัยวิสามัญสองวันคือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับเพื่อที่จะได้รับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านในการแก้ปัญหาบ้านเมืองของเรานะครับทางท่านนายกก็เคาะและก็มีการทางท่านรองวิษณุก็มีการประสานกับทางท่านประธานรัฐสภานะครับก็คือนายชวนหลีกภัยนะครับว่าน่าจะมีการประชุมวิสามัญนะฮะอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะรับฟังปัญหาการแก้ปัญหาม็อบในขณะนี้ครับว่าจะมีทางออกอย่างไรนะครับจะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับอ่ะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะมีการประชุมกันครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของครูปรีชากับหมวดจำรูญนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าศาลอุทธรณ์นะครับได้ยืนตามศาลชั้นต้นครับ นั่นคือ สลากกินแบ่งนะครับเป็นของหมวดจำรูญครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ทางด้านทนายความและก็หมวดจรูญนะครับก็จะมีการฟ้องกลับครูปรีชาครับ เพราะว่าทำให้เขาเสื่อมเสีย และก็ต่อสู้คดีมายาวนานมากครับเป็นตำนานนะฮะเป็นตำนานทีเดียวต่ำแล้วก็นานจริงๆครับ แต่ว่าอาจเรียกว่าอาจจะตำนานกว่าทางด้านกกกกก้องนะฮะนะที่ทางด้าน ลุงพลและก็น้องชมพู่ที่มุกดาหารนะครับ <laughs> อาจจะยาวนานกว่านะครับแต่ว่าการเสนอข่าวนี้ก็เรียกว่าแม่สะท้อนถึงวุฒิภาวะของสื่อและก็ผู้ผู้ฟังจริงๆครับ ส่วนประเด็นร้อนใน เช้าของวันนี้นะครับผมขอเริ่มต้นจากเรื่องที่ เขามีการก่อสร้างสกายวอล์กที่ อีสานเรานี้สองที่ด้วยกันนะครับที่แรกก็คืออยู่ที่บึงกาฬอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่จังหวัดเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าจังหวัดเลยนี่จะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับก่อนเพื่อนแต่ปรากฏว่าปัญหาคือก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วไม่สามารถที่จะ ใช้บริการได้ไม่สามารถที่จะไปใช้ได้เนื่องจากว่ามีปัญหาว่าใครจะเป็นคนที่ดูแลใครจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์ครับก็มีการถกเถียงกันพอสมควรจนกระทั่งผู้ว่าท่านเดิมย้ายไปอยู่ที่ปทุมธานีนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วครับว่าใครจะเป็นคนที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ใครจะเป็นคนที่ดูแลสกายวอล์กที่ทางด้านจังหวัดเลยครับนะฮะอีกที่หนึ่งก็อยู่ที่บึงกาฬนะครับมีสองจุดด้วยกันที่อีสานบ้านเรานะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ แล้วก็สกายวอล์กที่ ร้อยเอ็ดนี่ก็มีเหมือนกันอยู่ที่ตึกหอเรียกว่าหอวูดวูดทาวเวอร์นะครับอยู่ที่ร้อยเอ็ดก็มีสกายวอล์กอ่าเช่นเดียวกันแต่ว่าก็อยู่ที่ชั้นน่าจะ สูงสุดเลยนะครับสูงสุดเลย แต่ก็เป็นจุดเล็กๆนะฮะจุดเล็กๆไม่ได้เป็นกว้างใหญ่เหมือนกับที่บึงกาฬและก็ที่จังหวัดเลยครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่า สกายวอล์กเชียงคานได้ข้อสรุปแล้วนะครับได้ข้อสรุปแล้วครับ โดยจะให้อบต.ปากตมมีสิทธิการบริหารจัดการและก็จัดเก็บรายได้แต่เพียงแค่หน่วยงานเดียวตัดปัญหาหลายหน่วยงานจ้องรุมถึงผลประโยชน์ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยคนใหม่ก็ย้ำการบริหารต้องโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อผลประโยชน์ของชาวบ้านในท้องถิ่นและก็จะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นเที่ยวอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่านะครับ Skywalk นะครับพระใหญ่ผู้ อืม ถ้าเผื่อผมอ่านผิดนะฮะถ้าเผื่อคนที่อยู่จังหวัดเลยผมอ่านผิดต้องขอโทษนะครับพระใหญ่ภูคกงิ้วนะครับผมคาดว่าน่าจะอ่านว่าภูคกงิ้วบ้านท่าดีหมีตำบลปากตม อำเภอเชียงคานเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเลยครับสร้างอยู่บนภูเขาสูงติดกับแม่น้ำโขงด้วยงบประมาณนี้ร่วมๆนะครับ ยี่สิบแปดล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ภายใต้การดูแลความรับผิดชอบของการก่อสร้างโดยสำนักงานโยธาจังหวัดและก็ผังเมืองจังหวัดสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับสร้างแล้วเสร็จนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดได้ครับตั้งแต่นู้นนะ ยี่สิบสาม เมษายน สกายวอล์กแห่งนี้เป็นแห่งที่สองของภาคอีสานที่มีความสูงกว่าระดับแม่น้ำโขง แปดสิบ เมตรครับหรือว่าเท่าสูงเท่ากับตึก สามสิบ ชั้นมีทางเดินพื้นกระจก สอง เมตรความยาวเกือบร้อยเมตรครับแล้วก็มองเห็นแม่น้ำเหืองที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงที่เป็นพรมแดนระหว่างไทยลาวครับตามรูปนี้ที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ครับนี่ฮะตามรูปนี้ครับ มีความยาวกว่านะฮะร้อยเมตรครับแล้วก็ กระจกนี้กว้าง มีทางเดินกว้างนี้ประมาณสองเมตรครับ ก็สวยงามมากทีเดียวครับ แต่ว่าหลังจากที่แล้วเสร็จก็ได้มีการส่งมอบให้แก่ทางอำเภอเชียงคานเปิดทดลองให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิวครับและก็สัมผัสความงามธรรมชาติมุมสูงสองฝั่งโขงอย่างไรก็ตามก็ปรากฏว่ามีปัญหาตามมาเป็นปัญหาของการบริหารจัดการด้านการจัดเก็บรายได้ด้านอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวครับและที่สำคัญคือมีประเด็นคำถามตามมาว่าแท้จริงแล้วหน่วยงานใดครับจะมีความชอบธรรมตามกฎหมายที่จะเข้ามาดูแลและก็บริหารจัดการรายได้จากการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวครับ และก็ล่าสุดครับล่าสุด ทางด้านนายชัยธวัฒน์เนียมสิริครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยคนใหม่นะครับได้เปิดเผยกับพนักผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าจากการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับได้มีมติเป็นเอกฉันท์ครับ มอบหมายให้อบต.หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลปากตมไม่ใช่ปากชมนะปากตมครับ เข้ามาดูแลบริหารจัดการสกายวอล์กนะฮะภูคกงิ้วดังกล่าวครับพร้อมกับให้มีการยุบกรรมการอื่นๆที่คอยดูแลเพื่อรีเซ็ตระบบทั้งหมดครับ และก็เพื่อความโปร่งใส จะต้องสามารถตรวจสอบได้และก็ให้พี่น้องป้องปายครับได้รับผลประโยชน์จากการสร้างสกายวอล์กนะครับเพื่อการท่องเที่ยวในโครงการนี้ให้มากที่สุด โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ก็ได้มีการ quote เอาคำพูดของท่านผู้ว่ามาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกว่า องค์การบริหารส่วนตำบลปากตมถือว่าเป็นผู้ขอใช้สกายวอล์กแห่งนี้จากกรมธนารักษ์เพื่อนำไปบริหารจัดการให้แก่นักท่องเที่ยวขณะนี้ได้ดำเนินการทำเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางด้านอบต.ปากตมสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างถูกต้องตามระเบียบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไป และก็ภายหลังได้ลงนามในสัญญาของขอใช้กับกรมทางด้านธนารักษ์ครับนะฮะนี่ท่านผู้ว่าย้ำอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ ทีนี้หลังจากที่ <coughs> หลังจากที่อบต.ปากตมเข้าไปดูแลดูแลแล้วนะครับท่านผู้ว่าก็สั่งอีกครับบอกว่าท่านผู้ว่าเองก็จะให้คลังจังหวัดนะครับลงไปเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยอบต.ในการบริหารจัดการรายได้คาดว่าการจัดการด้านต่างๆจะแล้วเสร็จลงตัวนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ หลังจากนั้นก็จะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้แก่คนจังหวัดเลยและก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ นี่ท่านผู้ว่าว่าอย่างนี้นะครับ โดยบอกว่าเมื่ออบต.ปากตมรับไปบริหารเองแล้วต้องทำทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ตกแก่ชุมชนกับชาวบ้านในตำบลทั้งหมดและก็สามารถตรวจสอบได้นอกจากนี้ต้องวางแผนการบริหารให้ต้องมีการวางแผนการบริหารงานให้เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนในละแวกใกล้เคียงด้วยครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับบอกว่า หลังจากที่สกายวอล์กภูคกงิ้วนะครับอำเภอเชียงคานแห่งนี้สร้างเสร็จไปตั้งแต่หลายเดือนก่อน ก็ได้มีหลายหลายหน่วยงานครับอยากจะเข้ามาบริหารจัดการต่างคนก็ต่างเลียปากรวบๆครับกระเฮียนกระหือรือครับอยากจะเข้ามาบริหารจัดการเพราะว่ามีผลประโยชน์ตามมาหลายด้านไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสาธารณูปโภคอย่างเช่นรถรับส่งนักท่องเที่ยวร้านค้าร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ ที่พักต่างๆนะครับก้าวล้อก้าวอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งจากการทดลองเปิดในแต่ละวันมีการจัดเก็บค่ารถขึ้นลงค่าจอดรถมีรายได้อย่างน้อยวันละแสนครับโอ้ยครับแสนนะครับไม่ใช่แสนสาหัสนะแสนจริงๆครับ วันละแสนครับ ยิ่งวันหยุดยาวนี่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยงานก็เลยกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับเลียปากรวบๆครับอยากจะมาบริหารจัดการก็เลยทำให้ไม่สามารถเปิดได้นะครับจนจะต้องมีการเจรจากันหลายรอบและก็ท้ายที่สุดแล้วก็ ตอนนี้ได้คำตอบแล้วครับว่าให้อบต.เป็นคนที่บริหารจัดการและก็ดูแลต่างๆนะครับนะฮะก็คือทางด้านอบต.ปากตมครับมีสิทธิ์บริหารจัดการและก็จะให้คลังจังหวัดนี่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาในการวางระบบต่างๆนะครับต้องสามารถตรวจสอบได้โปร่งใสและก็เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องป้องปายใน พื้นที่ชุมชนอย่างเต็มที่ครับและก็ต้องเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยซึ่งก่อสร้างนี่มูลค่าของการก่อสร้างนะครับ ยี่สิบแปดล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน ครับก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาแต่ยังไม่สามารถเปิดทำการได้ ตอนนี้ก็คงจะชัดเจนขึ้นนะครับและก็จะเปิดให้ อย่างทางการนะครับเป็นทางการ หนึ่ง ธันวาคมอ่ะคนไหนมีโอกาสได้อย่าลืมนะครับอยู่ที่อำเภอเชียงคานครับตำบลปากตมนะครับมีความสูงเทียบเท่ากับตึกสูง สามสิบ ชั้น และก็พื้นกระจกนี่ครับกว้างกว่า สอง เมตร แล้วก็ระยะของการเดินนี่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรครับมองเห็นแม่น้ำเหืองมาบรรจบกับแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพรมแดนไทยลาวได้อย่างชัดเจนและก็สวยงามมากครับยิ่งถ้าเผื่อเป็นหน้าหนาวนะครับโอ้โห ครับถ้าเผื่อเป็นหน้าหนาวนี่ผมเชื่อว่าน่าจะ อิน ฟินสุดๆแล้วครับผมนะฮะ เพราะว่าสายหมอกที่ไหลผ่านนะเว้ยจินตนาการไปเรื่อยเลยคุณพรนี่ <laughs> เป็นคนโรมานนะครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราก็อย่าลืมครับไปที่ทางด้าน อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เพราะว่าเราบางคนซื้อรถแล้วก็ต้องหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ของเรานะครับไปที่นี่ฮะอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับเขามีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็รวมไปถึง ในส่วนของลิฟต์ยกรถกว่า สิบเอ็ด ลิฟต์ทีมงานช่าง ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของรถยนต์แต่ว่านะครับ น่าจะดีไม่ดีนะผมว่า อาจจะ <laughs> มีความพร้อมมากกว่าของศูนย์บริการของหลายค่ายทีเดียวครับ แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยากให้ไปจริงๆซ่อมได้หมดเลยครับรถเล็กรถ รถเล็กรถกลางรถใหญ่นะครับรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี นะครับหรือว่าจะเป็นรถบรรทุกครับท่านสามารถที่จะไปใช้บริการได้ครับเปิดบริการทุกวันนะครับเจ็ดวันเต็ม นะไปได้เลยครับเจ็ดวันเต็มอยู่ที่ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะครับนอกจากนั้นเขาก็ยังมีเรื่องราวของ การรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณนะครับด้วยอะไหล่และชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ ไม่พอนะครับยัง มีการรับ ติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรตรงไปที่นี่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับนะฮะผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมาตั้งแต่เรียนมศสี่เนาะลองคิดดูจนถึงปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณสี่สิบปีได้แล้วครับ <laughs> เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นอย่างเหนียวแน่นครับ ทางด้านกรมทางหลวงเองก็ฝากข่าวมานะครับ สืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงจะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับสองชั้นด้วยกันสองจุดก็คือสี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับและตอนนี้ทางกรมทางหลวงแขวงทางแขวงทางหลวงที่หนึ่งนะครับก็ได้มีการปิดสี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหา ของการจราจรทางด้านกรมทางหลวงเขาก็มีการทำทางเบี่ยงทางเลี่ยงถ้าเผื่อเป็นรถใหญ่นะครับใช้ทางเบี่ยงก็คือเบี่ยงออกซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นจึงจะสามารถเข้าเมืองได้ครับส่วนทางเลี่ยงก็คือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านเป็นรถเล็กนะครับรถตู้รถเก๋งรถกระบะนะครับเข้าทางเลี่ยงหมู่บ้านครับบ้านท่าบ่อบ้านดำพระบ้านขามใหญ่และก็เข้าตัวเมืองได้เช่นเดียวกัน และไม่ต้องกังวลว่าจะมีการหลงเส้นทางนะครับเพราะว่าเขามีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะระยะไปครับจึงมั่นใจได้และตอนนี้การก่อสร้างก็มีความคืบหน้าเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เรียกว่าตามไทม์ไลน์ของการก่อสร้างครับ อ่ะพอครบสามปีนะครับเราก็คงจะได้ทางลอดต่างระดับที่สวยงามที่สุดในภาคอีสานครับทางท่านอดีตรัฐมนตรีเองก็ยืนยันมานะครับว่าอย่างนี้ครับนะฮะ